อ๋อตัวนี้ตัวนี้มันของเกาหลีนะตัวนี้ไม่ถูกต้องเนาะ
ใช่
ก็คือหนูใช้ตัวนี้เนาะ
อยู่กันกี่คนทั้งหมดเนี่ย
ไม่มีบัตรประชาชน
ไม่ครบเลย
ไม่มีบัตรประชาชน มีแต่ใบขับขี่ได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็คได้เราเรา ดูทะเบียน
ที่คือได้นะเริ่มต้นที่
นี่ให้น้องชี้ชี้ตรงนู้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาแบบทีละก่อน ลูกค้าเยอะเหมือนกันเนี่ยทำมาเนี่ยโอ้โหเพียบเลย
น้องก็ดังอยู่ ใช่ไหม
โอ้โห
อันนี้มันนานแล้วครับไม่ได้ไปทิ้ง
เอาครับ
น้องดังอยู่
โอ้โห ดูนี่ ที่ฉีดฉีดแล้วโอ้โหแสดงว่าลูกค้าเรานี่ เยอะมากเลยนะ
อ่านไหม
โบท็อกเพียบเลยนี่
เก็บไว้ไม่ได้ทิ้ง
เอาแต่แต่ของเราดังจริงๆแหละเพราะว่า
ให้น้องชี้ตรงว่า น้องชี้
เพราะมีคนแจ้งมาแล้วของเรา
ชี้ตรงนี้หน่อยครับมีอะไรบ้างนี่มียา เข็ม
แล้วถ่ายวิดีโออยู่ไหมโอเคพี่จะถ่ายภาพนิ่ง อย่าเพิ่ง
มีอยู่ที่ไหนอีกไหม
ไม่มีครับ
มีตู้เย็นตู้เย็นดูแล้ว
ไม่มีพี่จี
อ่าหมดแล้วมีแค่นี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆตรวจดูทีละอันก็ได้
พี่
โอ้โหนี่มันคลินิกย่อยๆเลยนะเนี่ย
พี่เดี๋ยว
โอ้โหนี่มันคลินิกดีๆเลยนะเนี่ย แต่ของเราดังอยู่ เพราะว่ามันมีคนแจ้งมา คือบางทีพวกนี้มันจะเป็นเหมือนคู่แข่งพวกอะไรเงี้ย
ถ่ายยังพี่ถ่ายยัง
ประมาณเนี้ย ไอ้ข้างล่างไม่ถ่ายถ่ายทั้งคน โอเค
เดี๋ยว
เข็มที่ใช้มาไม่ได้ เข็มที่ใช้แล้ว
ไม่ขัดใจใครหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยเขาแจ้งมาเนี่ยฮะ
แล้วนี่กระปุกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวน้องไปยืนดูพี่เขาเขา
ไอ้น้ำมันครับ
น้ำมันอะไรครับ
ครีมครีมครับ
ครีมทาผิวทาหน้า
ใช่ครับ
คลินิกเยอะๆเลยเราเนี่ย
เก่งนะ
เยอะเก่ง
เอาไว้ทา
เยอะกว่าคลินิกอีกนะคลินิกบางทีค้นเจอแค่แค่ยาชากระปุกเดียว แล้วก็ พวกโบทงโบท็อกนี่ยังน้อยกว่า คลินิกน้อยกว่านี้นะ
พี่ผมเยอะกว่าคลินิก
ที่ยาวไปไงดีมัน
เขาตัดหนู
อย่าอย่าเพิ่งโทรติดต่อใครนะ
ปิดอันนี้
เพราะว่า
อะไรนะ โหมดโหมดบินอ่ะโหมดบินอ่ะ
อ่า
จับเลย
อย่าเพิ่งโทรบอกใครเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อ
ได้ได้ได้
เนาะปิดโหมดเป็นเปิดโหมดบิน
เครื่องบิน
เดี๋ยวเราสามคนใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปกับพวกพี่นะ
ได้ได้ไม่เป็นไรคือเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันก่อนว่ามันอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเข้านั้นก่อน
โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าผมขอเปิดตรงนี้นะเดี๋ยวเราดูนะ มีอะไรบ้างแล้วฉีดน้องคนเสื้อดำใช่ไหม
รถไฟเปิดไม่ได้รู้นะ
แล้วมียาไหมเอ่ย
เออเปิดเลยเออ
โอเคฉีดตัวไหนให้น้องผู้หญิงไป
เป็นน้ำมันสลายค่ะ
ครับไหนเราขอดูเป๋าตังค์หน่อยขอดูเป๋าตังค์หน่อย
เป๋าตังค์น้องอ่ะเมื่อกี้เนี้ยเออ
ไอ้ปอง
เออเป๋าตังค์อ่ะ เออเป๋าตังค์มา
แบงค์พัน
มีแบงค์อะไรมั่ง
แบงค์พันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
มีแบงค์อะไรมั่งเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดูนะ
เออเอามาหยิบมา
แบงค์พันอยู่ตรงไหนเลย
เออแบงค์พันออกมา
น้องเขาให้จ่ายเท่าไหร่
อันนี้ก็
เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหรือสองพัน
อันนี้เป็นยา
นี่คือเงินที่เขาจ่ายใช่ไหม
อ่าถือไว้ถือไว้
ถือไว้
อ่า มีมีเอกสารไหมครับ พลิกพลิกพลิก
พลิกเออพลิกเนี้ยเออ
อันนี้ดูแบงค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มาให้
เอาเห็น
เดี๋ยวก็ได้ก่อนเราก็ได้
อ่า ใจเย็นเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อ่าเราได้แสดงบัตรแล้ว อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว คือ เรารับฉีดวิตามินเอฉีดเข้าเส้น ใช่ไหมครับเอายาฉีดเข้าเส้นใช่ไหม อ่า เป็นพวกน้ำเกลือผสมกับตัวนี้ใช่ไหม วิตามิน แล้วก็ตัวไหนอีก
มีแค่นี้ค่ะ
ในตู้เย็น
แล้วพวกโบท็อกอะไรมีไหมฟิลเลอร์อะไรมีไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยว ตัดทีละสิบตัดทีละสิบตัดทีละสิบ
เติมใหม่